วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
เพื่อความเจริญก้าวหน้า ในธุรกิจ หายจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายทั้งหลาย เงินไหลนองทองไหลมาณชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมาณชาลีติ อธิษฐานจิตขอพร เรียบร้อยครับ ร่ำรวยเฮงๆ
พี่เลยขอพร้อมทั้งท่านยงยุทธ
ขอบคุณมาก
ครับมาแสดงความยินดี ขอให้ประสบในสิ่งที่ดีที่งาม สุขภาพพลามัยแข็งแรง ขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย แล้วก็ขอให้มี กิจการได้เจริญรุ่งเรืองนะครับอายุยืนยาวนาน ครอบครัวมีความสุข
ขอให้มีความสุขและเจริญธุรกิจ
ขอให้ธุรกิจร่ำรวยเฮงเฮง ลูกค้าเยอะๆขอให้สนามกีฬาฟุตซอลของเฮียนะครับ จงประสบแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับ
นะมีนักฟุตบอลเก่งๆนะเสริมสร้างการกีฬาฟุตบอลให้กับประเทศไทยให้โด่งดังไปตลอดกาลนาน
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ด้วยนะครับ 1 2 3ครับ
นะขอให้ กิจการเจริญรุ่งเรือง นะครับอนาคตอาจจะเป็นตัวแทนลีกทีมหนึ่งของประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมธนบุรีอินเตอร์ลีกวัน
น่าจะมาใกล้
นะขอประสบความสำเร็จรุ่งเรืองตลอดไปนะ
ผมรู้ว่าป๋าน่าอยู่
ก็มึงลงมากูก็ต้องทำดีเดี๋ยวก็จอดตรงนู้น นะมึงลงมากูก็ดีใจแล้วนะ ลงมาไปหาพวกพี่ก่อน อยู่ในรถแล้วพักผ่อนได้
มารถสปอร์ตเลยเนี่ย
ต้องประคองกันอย่างนี้เลย มีย่ามกับมีถุงนิดนึงนะเอามาเลยก็ได้
อาจารย์ เล่นสัญจรด้วยรถสปอร์ตเลย
ไม่เหมาะกับรถลัมโบ
ปล่อยมัน
เจริญพรท่าน ไปมาท่าน คนโด
<laughs> ครับครับครับฝนตกนะท่านเดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวเชิญนิมนต์ท่าน
แล้วนี่คือสัญลักษณ์อะไรฮะเนี่ย
เตรียมทหารรุ่น11ครับ
โอ้นั่นมีรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ
แล้วนี่ท่านเป็น
ตำรวจฮะ
โอ้ตำรวจทหารมาครบหมดเลยวันนี้
กกตร ครับครับเต็มที่ฮะ
ไม่ กันมีเรื่องฮะ
การมีเรื่องครับ
เพราะว่าที่นี่เจ้าถิ่นแรง
ครับ
โอ้เจริญพรทุกท่านเจริญพร
ป๋าโทนี่
นะ
ป๋าโทนี่ท่าน
อันนี้
ท่านภาษาโทนี่
ท่านอยู่ที่ตรงซอยรางน้ำไปตรง King Power ฮะที่โดนร้องเรียนบ่อยๆที่ว่าเกะกะฮะท่าน
พอเรา
รถท่านเยอะมากธุรกิจท่านดี
นี่แหละฮะ โรงแรมตรงนั้นนะฮะทั้งหมด
คน นี่ลุงโทนี่บุหรี่ทำเอง
ครับ
โอ้
แต่ว่าต้องนิมนต์แล้วนิมนต์
เชิญครับเชิญ
เจริญพรท่านเจริญพร
นะหรือว่าท่านจะดูรอบๆก่อนไหม
แล้วแต่ฮะแล้วแต่ยังไงก็ได้ฮะ
ไปเชิญนะเชิญพาไปดูนะ
ดูก่อนก็ได้ท่านเชิญด้วยกันไหมท่าน
พาไปดูกัน
เย็นกำลังสบายดีฮะ
ครับ
ว่าตามกระผมนะครับอิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อวิคิตจิตตาปริทังพันนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเต
ญาติโยมตามอัธยาศัยนะครับรอรับพรตอนท้ายเลยครับ
ปล่อยมือก่อน บอลต้องปล่อยมือ เยอะ รับพรไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละไปไหน อยู่นี่แหละอ๋อไปนั่งโต๊ะ ให้เราจัดการเพราะเราไปเห็นแล้วเราปล่อย
โอ้เฮงรวย
จบแล้วจบแล้ว
ข้างหลังจบข้างหลังจบละ
รวย
ทางนี้ไว้ตรงสักไปไหนล่ะดูสักมาแล้ว
เตรียมตัวกรวดน้ำ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ นาเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุราคันตุ
ทานไปเรื่อยๆฟังธรรมะไปด้วยนะถือว่าเป็นบรรยากาศงานแต่งของคุณเสกแล้วก็คุณการอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผ่านไปแล้วครับ
ขอบคุณ พี่ประเสริฐแล้วก็มาดามอะไรนะ มาดามอ้อย กลัวพลาดกลัวพลาด เรื่องหางานให้โยมเลยไม่ต้องห่วงนะ
ต้องเช็คดีๆก่อนนะครับเจ้าภาพ
ครับผมเปล่า
ครับ
ก็ต้องถามก่อนแล้วก็น้องบอลไปรับโอ้ไม่เคยนั่งลัมโบกินี่ครับผม
โอ้เป็นบุญดากเนาะ
ก่อนขึ้นลัมโบกินี่มีคนถวายไอติมมาด้วย15 บาท
ครับ
แล้วก็กล้วยปิ้งอีก2 ลูกเข้ากับลัมโบกินี่เขามาก
ก็คือกินบนรถนะ
นะ นี่มือสองแล้วนะครับ20 กว่าล้าน
โอ
โอ้โหนั่งได้2
้
คนทำไมไม่ออกมอเตอร์ไซค์ไปเลยฮะ ถ้าจะนั่ง2 คนก็ปั่นจักรยานก็ได้
ก็ดูความสวยงามของสรีระเขาสิ
ถ้ามือหนึ่งนี่35 ล้านว่างั้นน้องบอลบอก
อ๋อครับผม
โอ้โหแล้วก็ขึ้นทางด่วนหน้าวัดไส้ทองเราเลย
แล้วเป็นไงครับ
เราก็เตือนน้องบอลแล้วว่าเข้าขวาไหม
ทำไมครับ
ผมมี Easy Pass ครับผม
อ๋อ
นะฮะเข้าไปปุ๊บ
เป็นไงครับ
จำนวนเงินไม่พอ
<laughs>
พูดถึงม้าเราก็จะนึกถึงยาที่ใช้รักษาเขา
ยาม้า
ครับผมยาม้านั่นเอง
มันรักษาม้าเหรอนะ
เอ้าเวลาม้าก็ป่วยก็ต้องใช้ยารักษา
อ๋อคนป่วยก็รักษาคน
แต่ก่อนกินยาม้าแล้วมันบ้า
หันมากินปลาร้าดีกว่านะ
ครับผม
อ๋อตัวจีนลืมไปไม่มีปลาร้า
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสมัยนั้นไม่แน่ใจว่าท่านสนอเป็นหรือเปล่าตอนนั้น
อ่าใช่ครับ
และเปลี่ยนชื่อจากยาม้าเป็นยาบ้าตามอาการที่กินแล้วมีอาการ
อ๋อ
ช่วงนั้นอะไรม้าม้าเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นบ้าหมดเลย
เช่น
เช่นยาหอมโบราณตะฤษีทรงม้า
ก็เป็น
ก็เป็นยาหอมโบราณตะฤษีทรงบ้า กลายเป็นฤาษีติ๊งต้องเลยทีเดียว
เหมือนได้
เครื่องยนต์150แรงม้า
ก็กลายเป็น
เครื่องยนต์150แรงบ้า
เขาเปลี่ยนอยู่เลยฮะ
ทหารม้า
ก็กลายเป็น
ทหารม้าเหมือนเดิม งานนี้ทหารมาเยอะนั่งอยู่ข้างๆเราด้วย
ช่วง
ก็ไม่มี
<laughs> ตำรวจนี่ฉลาด
ตำรวจสุดยอดมากๆเลยนี่คือความฉลาดของตำรวจปรบมือดังให้กับทหารตำรวจของเรานั่งอยู่โต๊ะนี้เป็นไง
เอ อ
เขามีสารัตอยู่เย็นทีมชาติไทย
เออ อันนี้มีสมปองอยู่เป็น
เจริญพร
ลองมีโต๊ะนี้สิ
สมมติไม่รู้ว่ามีตำรวจมาสมมติปกติที่เราแซว
ไม่มีทหารไม่มีทหารมามีตำรวจมา
บทจะฉลาดก็ฉลาดฉลาดบทจะไม่ฉลาดก็ไม่ฉลาดไม่ฉลาดแล้วตำรวจเราเข้าไปในบ่อนแห่งหนึ่ง
เออ ใครนะ ยังไงครับ
ไม่เจอกล้องวงจรปิดครับ ห้อยอยู่เต็มเลย ผมนึกว่าดอกเห็ด
เขาเก็บแล้ว
พบศพครับแต่ไม่พบผู้เสียชีวิต
<laughs> แต่วันนี้ท่านมาอยู่
ท่านมาเราก็เลยไม่แซวนะฮะ
หยอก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 แซว
อันนี้เรายกตัวอย่างเฉยๆ
ครับผมที่ตำแหน่งฮะ
คนจะเจริญรุ่งเรืองอย่าไปนั่งแบบนั้น
นั่งยังไงครับ
การนั่งให้เจริญรุ่งเรืองต้องนั่งแบบนี้ทุกคนจับตาดูนะ
เอา เขาดู
เวลาเรานั่งให้เจริญต้องนั่งอย่างนี้
เออ เอ๊ะเหมือนภาพคุณนะ
ลืมเช็คว่ารุ่นเดียวกับท่านหรือเปล่า แซวท่านเฉยๆ
จริงๆต้องพูดยังไงครับ
การจะเจริญรุ่งเรืองอย่าพูดเยอะเกินไป
ต้องพูด
พูดแค่2ประโยค2คำก็พอ
ก็คือ
ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มี
อ๋อไม่มีข้อมูล
ครับผม พอแล้วเดี๋ยวแซวนะ mini heart mini heart บี้มดอ่ะบี้มดอ่ะบี้มดอ่ะบี้มดยังไงเราบี้มดยังไง I love you 3 นิ้ว I love you 3 นิ้ว นี่อย่างนี้ I love you 3 นิ้วอย่างนี้ นิ้วนางนิ้วกลางลงไปอันนั้นมันต้องชูมือขวาครับมือซ้ายมันจะ I love you แบบมาดามอ้อย หัวใจหัวใจแบบนายกตู่ กีฬา กีฬากีฬาเตะนะ ปิดท้ายด้วยพนมสารคาม พนมมือ เฮหนึ่งภาพเฮหนึ่งภาพหนึ่งสองสาม เช้าเฮหนึ่งภาพเฮหนึ่งภาพหนึ่งสองสาม สวัสดีคนหนึ่ง พี่หงอาตมาไปไหนเนี่ย จุ๊บแก้มกันหน่อยสิ พี่หงเนี่ยก็ชอบกอดกันด้านหลังผมย้อน จุ๊บกันหน่อยที่พี่หงเนี่ย แม่ไก่นะโค้ชใหญ่นะแม่ไก่หมายเลข19
โค้ชไก่ครับชื่อโค้ชไก่
โค้ชไก่หมายเลข19แม่น้องอายุ8หมายเลข8แม่นุแม่นูแม่นุหมายเลข12แม่อ้อหมายเลข6นะแม่ รณีเหรอเนี่ยสุนีธนีระพีระพีอ่านถูกจะได้แม่ระพีหมายเลข10กองหน้านะแม่ปูเดวิดหมายเลข11หมายเลขเดียวกับเกเรตเบล น้องโซน้องโซหมายเลข5น่าจะน้องป.5 คนนั้นหรือเปล่า น้องสีโอ้ยแม่สีหมายเลข9น้องมุกหมายเลข2เอาน้องหมดเลยแล้วกันน้องโอหมายเลข14น้องเก๋หมายเลข15และ มาดามอ้อยหมายเลข4
เขาทำอะไรกันน่ะเขาทำอะไรกัน
เขาหาเห็ดปวกกันเหรอฮะ
โอ้โห
หรือเขาหาเห็ดอะไร
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรัก ชัง กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ